อ่าเอาบุญครับพี่น้องเพิ่นนั่นอันนี้ครับเพิ่นเฮ็ดข้าวโป่งเฮ็ดโรงทานครับ วันที่ยี่สิบเก้าเด้อผู้ใดอันนั้นก็มาโฮมบุโฮมบุญอีหยังก็โฮมบุญเนาะร่วมบุญครับเออ
มาเสียบมีเด้อ
มาเสียบไม้หีบนะครับไม่ไม่สวรรค์เขาเอิ้นไม้แง่สวรรค์ครับพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากขึ้นสวรรค์ก็เลย <laughs> เอาเพิ่นเอิ้นไม้แง่สวรรค์ครับ อืมผู้ใดมาเสียบก็จะได้ขึ้นสวรรค์ไปแง่สวรรค์นำกัน
วัดบุรพาน้องสิงห์เด้อ
วัดบูรพาหนองสิมครับอำเภอเลิงครับ นกทาจังหวัดยโสธร
ปัญหาขึ้นบ่ได้
ตะเบิงเด้ออีกจักหน่อย อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิพาไปอันสลองอัน นกกระทาใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยกำลังสิแล้วทาสีแล้ว มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งนกกระทาใหญ่อยู่ที่นี่อืม
มือนั้นอันอ้อตอนไปนั่งเจ้านะเอวว่าอัน ห่วงอัน
ว่าใหญ่หวังเขาเริ่ม
อันเอวว่าเอวเอวว่าไอ้ห่วงอันผ้าหมุนนั่นน่ะเอาเอวก็เจ้าคนเดินผ้าอย่าง
ครับ พระอรหันต์ครับ <laughs> ไปฮอดสิบ่แม่นดำปื้อๆอยู่บ่
พาไป สิไปยังเลยนั่นไปเยี่ยมหน้าคนละ
เอาหน้าผมเสียหลายรอบแล้วเด้นี่ <laughs> ไปงุ้มหาหน้าหลายเทียแล้วครับ
ตายเห็นหน้าโลกคนเนี่ย
โอ้เห็น
ตายลูกกูยังอีก ไม่ได้แข็ง
ว่าแจ็คสันแล้วแจ็คสันแล้วว่าไทยมันเห็นหน้าสุดคนเดียวนะ <laughs> มันสิเห็นหน้าใดแท้วะที่เหนียวเอ้ย
ไปน้ำเด้อ
บ่ แม่เฒ่าเพิ่นคิดพ่อเองดอกว่าเพิ่นก็สิ <laughs> เพิ่นไงว่าเอาถ่ายรูปบ่เพิ่นว่า
หนาใส่หนาเทิงก็สิ
เอาแต่ว่าเห็นเห็นสุดเห็นสุดหน้านะครับเฮ็ดข้าวโป่งครับเฮ็ดเฮ็ดหยังครับเฮ็ดขายเฮ็ดลงท่านครับนี่
โรงทานค่ะ
เฮ็ดลงท่านเนาะครับ ขายก็ขายครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาก่อนลงท่านเอาไว้ที่หลังก็ได้เนาะ <laughs> เอาเอามันก็สว่าสิฮอดวันที่ยี่สิบเก้าเนาะเขาก็เฮ็ดได้อีกเนาะ
อากาศบ่อำนวยอากาศฝนตกอากาศบ่อำนวยสุภาพผมก็ทำฝนตกก็ทำบ่ได้เด้โจ
แม่นบ่ครับ
เพราะมันคือเจ้าขายผ้าเด้
บ่
ไปขายผ้าฝนตกก็ขายได้
จักแบบใดเด้อบาท
อย่างล่ะ
นี่แหละ
แถวลงแมวโอ้ยมันไปได้ก็ไปโลด
ได้ได้ถ่ายรูปแล้วว่าเป็น
ข้าวโป่งไหม
ว่าเป็นแนวเป็นข้องเลยบ่
อันนั้น
บ้านซีแซ่บ
ไม่ใช่เกิดพ่อใหญ่อันนั้นแล้วอันอันมันอะไรสอบทานไปนั่งตลอดมาเจ้า
ใช่ล่ะ
โอ้โหบ้านเนี่ยพ่อใหญ่อันอันยังตอนอะไร
หน่อยมันล่ะ นี่มันก็จะไปมองตะปะไหล
โอ้อันก็เห็นแล้ว
เอาบ่ได้คมลงคักกันบ่ครับนี่คมลงคักอยู่บ่
ออกไม่ใช่ยายมันจะออกเพราะยายมันอันนั้นยายมันบ่ออก
อ๋อ แตะลงซื่อๆแล้วไม้ก็หนักพอแรงอะเนาะ
เป่าบุญมาเป่าบุญมาต่ำได้บัดนี้
ตำอีกสิตำอีกบ่ครับนี่
บ่
เอ้าปัดเว้าเนาะ
มื้ออื่นเพิ่นแหละ
ไม่มันบ่คันฝนบ่ตก
ไปเบิ่งไปเบิ่งอันนั้นแหน่ไปเบิ่ง เห็นบ่มาครับผมบอกว่าบ่ต้องมา
เอา
พอแล้ว
มาหาเฮาดอก
บ่มันขึ้นไปทางหม่องเก่าแหม
ยี่สิบเอ็ดมันไปทางเชียงใหม่ใช่ไหม
แม่นครับมันไปมันก็สิเป็นคลองเนาะ
ใช่บึงกาฬบ่ไรเฮา
มันก็สิเป็นคลองเก่าของมันไปนั่นล่ะร่องมรสุมมันก็ไปคลองเก่าลองซองลองซอง
คุณเขาเอาผ่านใส่อยู่กับไฟ
เคยไป
แม่นครับ
แยกก็ได้เจ้ามาทาง
แต่ว่าเขาก็ว่ามันสิเข้ามื้อนี้มื้ออื่นไปนี่แหละครับ แต่ว่ามันหังสิขึ้นไปทางพุ่นล่ะ
มันบ่เขาเฮา
ครับ เขาใส่กระซัง อยู่อันอยู่มุกอยู่มุกดาหารแถวอันอันเส้นนั่น
ส่วนเบิ่งก็บ่อันแม่แม่มันเป็นกระรอกถึงบ่ล่ะ ที่อันนั้นปลายมันเบิ่ง
มันบ่เสียนี่นะ ตอนนี้
มันแห้งมันไป
อันนั้นหน้าจันแยกมันมันเสียไปหามันจะเกียร์สีกำกำ
เออมันก็สิเครียดแน่อยู่มั้งครับ
น้อยใจ
แต่ว่าผมก็ไปบ้านปุ๋ยได้ล่ะเห็นว่าก็เลย งามก็เก่า งามก็งามงามอยู่ดอกอะขนาดว่าบ่ไปก็งามอยู่เขียวดีอยู่
เซ่ไว้มันมันทั้งมื้อเช้าหมดเลย
เอาผมไปอันนั้นเนี่ยผมไปหาจอบ
ผู้สาวก็
จอบผู้สาวเนี่ยถ้าเทียบผมมีผู้สาวเสียงไว้ทงหน้าเฮ็ดจังไดเนาะ
บ่สิว่าเฮ้ยอะไรมันจะเดี๋ยว บ่จะอุ้มลูกมัน
มื้อหนึงไปน่ะว่าเด็กน้อยสิบเป็นสิบพุ่นที่อยู่เถียงผม
เรียน
จักแม่นนักเรียนบ่นักเรียนครับ ก็เป็นเด็กน้อยทั้งผู้หญิงผู้ชายแหม
หน้ามันแย่
บ่ครับหน้าหน้าซี่แหมครับ
โอ้น่าสิ
นั่งอยู่เถียง อ่าล่ะถามผมว่าพ่ออันอันพ่อมาหยังว่าซั่นเอ้าเฮาก็มาหน้าเฮาตัวว่า
โอ้เรียกพี่ก็ได้ว่าบัดนี้
เอิ้นบ่ได้ดอกผมก็นักขี้กระเดียมอยู่ของอยู่ <laughs> แล้วว่า โอ้อันคันซั่นผมขอนั่งแหน่เด้อครับว่าซั่นว่า คือนั่งรถนั่น เหลียวเบิ่งอันนั่นว่าว่ามี เด็กน้อยแม่ยิงสองสามคนพุ่นน่ะ อยู่นำเขานั่นโอ้ยสู้เนาะซั่นดอก ครับ
แล้วก็บ่ลูกเป็นหลานเฮาบ้านเฮาก็ไข่เนาะ
เอ้า ผมบ่เห็นจัก แต่ว่าผมถามเขาเขาก็ว่าอยู่แถวนี้อยู่เด้ล่ะ ผมบ่เห็นจักเขาแต่ว่าผมถามเขาเขาก็ว่าอยู่แถวนี้ล่ะแถวเราบ้านเฮานี่ล่ะ
ก็ตอบไปเห็นบ่ตอนนี้นั่งเก่งคนน่ะเนาะมันว่ามันอยู่บนโป่ง
ว่าจังได๋ก็ครับ
มันว่ามันอยู่บนโป่ง
ว่า
บ้านเฮาเด้
เออ
บ้านเรากูบ่ฮู้มันเก่ง
เออนั่นล่ะเขาก็เขาเขาก็ว่าแต่ว่าผมบ่เห็นจักอะนะผมบ่เห็นจักฮอดหน้าแต่ว่าเขาบัดว่าอยู่เราแถวเฮานี่ล่ะ
ก็ว่าอยู่
แล้วหัวหน้า
บ่ฮู้หน้าครับ แต่ว่าเขาคงว่าอยู่แถวบ้านเฮานี่ล่ะอืมแต่ผมก็เลยว่ามันแม่นอยู่บ่ผมก็
ก็บ่ถ่ายรูปมาเบิ่ง
อ้าวตายจังไดเนาะ
เขาติเขา
ถ้าเทียเขาเมียนผมเสียจังไดผมไปผู้เดียว <laughs>
บ่ได้เด้
เฮ็ดจังไดสิได้
มันบ่ได้เด้
จังซี่
เขาบ่อนุญาตถ่ายรูปเขาบ่ได้เด้
เออ บางทีเฮาเฮาไปถ่ายมาลงจังซี่ถ้าเขาเจ้าบ่อนุญาตนี่เฮาก็ผิด
ก็ลงเฟซไปบ่อันนี้ไปเขายัง
แม่นครับ
จับเด้อถือจับเด้อเจ้า
เขาก็เฮาก็ผิดเต็มๆเด้
เอาเราเขาไปได้บอลเนี่ย
ฮะ
เอาไปทางสุดเสียน เสียนเอา
เข้าไปไส
หันเราจอดกันละหันเออ
เออก็หันศาสตร์เอาตัวล่ะครับโอ้ยแม่เฒ่าก็ได้เนาะ
ไปถ่ายรูป
แม่เฒ่า
จ่าไทยลูก
แม่เฒ่านั่งย่องย่อถ่ายรูปแล้วมันเลื่อมหน้าเลื่อมหลังเลย <laughs> คิดยากบัดสิเข้าไปอันคิดยากบัดสิเข้าไป
แหงนบองมามาทายลูกกันเอาทาแบบ
ว่า เอาไปเอามาละคิดยากหม่องสิไปวางเขาโป่งข้างในแหม ศาสตร์มันก็เสียนศาสตร์มันก็หันได้อยู่แล้วก็ลืมข้าวไปเลยก็ยังว่า
มันเป็นระเบียบตอนแรกแล้วนะ
ครับ อ่าเอาบุญครับพี่น้องเพิ่นนั่นอันนี้ครับเพิ่นเฮ็ดข้าวโป่งเฮ็ดโรงทานครับวันที่ยี่สิบเก้าเด้อผู้ใด อันนั้นก็มาโฮมบุโฮมบุญอีหยังก็โฮมบุญเนาะร่วมบุญครับเออ
อย่ามีเงียบเด้อกิน
มาเสียบไม้หีบนะครับไม่ไม่สวรรค์เขาเอิ้นไม้แง่สวรรค์ครับพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากขึ้นสวรรค์ก็เลย <laughs> เอาเพิ่นเอิ้นไม้แง่สวรรค์ครับอืมผู้ใดมาเสียบก็จะได้ขึ้นสวรรค์ไปแง่สวรรค์นำกัน
วัดบุรพาน้องสิงห์เด้อ
วัดบูรพาหนองสิมครับอำเภอเลิงครับนกทาจังหวัดยโสธร ก็เบิ่งเด้ออีกจักหน่อยอีกจักหน่อยเพิ่นก็สิพาไปอันฉลองอัน นกกระทาใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยกำลังสิแล้วทาสีแล้วมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งนกกระทาใหญ่อยู่ที่นี่ อืม
มือนั้นอันอ้อตอนเป็นน้ำเจ้านะเอวว่าอัน ห่วงอันว่าใหญ่หวังเขาเริ่ม
ครับ
เอวว่า เอวเอวว่าไอ้ห่วงอันพระหมุนมันเอาเอวไปเจ้าคนเดินพระอย่าง
พระอรหันต์ครับ <laughs> พระ พระพระอรหันต์เขาเจ้าเอิ้น <laughs> แม่นครับเพิ่นเฮ็ดตักบาตรนะ
พระธาตุหน้าดู
เออท่านนะโดน ตักบาตรเพิ่นก็หมุนอ้อมไป เจ้า
ที่แรกก็บ้านพระอีหลีเอาพระธาตุพระอีหลีที่จะว่าอุกลมเอาไปวัดมาน่ะมารับบ้านเจ้า
แม่นครับผมนี่ล่ะภาพเขาเจ้าไปจ้างครับ เอ่อหมอลำมันสาว สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับอืมสาขาสองผมก็ อยู่บ้านอยู่สารคามครับ พาเพิ่นไปจ้าง ไปจ้างสามแสนห้าครับ
บุญเจ้าบ่บุญบ้านเจ้าบ่
แม่นครับวันที่สิบห้าเมษาไปนะครับไปเบิ่งหมอลำนำกัน
เอาพ่อใหญ่เผยอันพ่อใหญ่เผยย่าย
อ่ามันเป็นเทศกาลไหมครับแต่ว่าคันบ่เทศกาลก็สิ สามแสนสอง
มันมีรถพาไปก็สิไป
เอาก็สิมีตัวนรถเข้าไปก็เลย
รถนั่น เอาย่ายแอบไปใส่ รถหาอะไรเนี่ยยอด
ขายของในตัวนี้
<laughs>
เรื่องไหนยอด
วันที่แต่ว่าผมบ่แน่ใจเด้อว่าแต่วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาน่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่ว่าการนะครับ
การบ้านเจ้า
ที่ว่าการบ่ที่ว่าการเรื่องนี่แหละครับ
บ้านเจ้า
อืม
บ้านเพื่อนจะมาไปนอกไก่
ที่ว่าการอำเภอเลิงนี่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันเฮ็ดหยัง
เดือนใดก่อน
พฤษภาคมวันที่ยี่สิบห้าครับ
โอ้มันบุญบุญบั้งไฟเขาเจ้าบ่เนาะ
แบ่งแบ่ง
แต่ว่าคันพฤษภาเนี่ยมันอาจจะเป็นบุญบั้งไฟอยู่ครับ
เป็นครบรอบของมัน เรื่องใหม่บัด
แม่นครับแม่นแม่น
มันบอก มันบอกกับกินเขา
ที่ที่ ที่ผมเบิ่งในคิวเด้นี่
เอาคือว่าวันนั้นอยู่ลอยกระทงอันพระเจ้าคือว่าอีบิวอีหยังก็เขาสิเอามาลงสองมือบ่ได้
บิวจิตรชริยาบ่ครับ
จากคนว่าอีบิวอีเบิวคนตัว
ครับ
ค่อยค่อยจัดอีหลีอยู่ปีนี่
จัดอีหลีตัวนัตตี้มันเหมาเนี่ยนี่ง่ายนี่มันเหมาเนี่ยบอกนัตตี้ได้เป็นคนเหมานี่
คุณน่าจะหอย เอาเอา
เออเท่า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 
มาก็สิได้เสียเงินคือเก่า ข่อยดูอีหยังวะ
เอามา จะนั่งอยู่หันแล้วก็เดี๋ยวยืนให้
เอาเขาห้านี่เจ้าคนบ่เคลื่อนมองสนใจ
แต่กระเจียวของกระทุบ
ให้ได้ไหมก็ได้
อัดอัดอาอาดากันอาดากัน
เดี๋ยวเราสิเราสิอ่านไว้เราสิอ่านคิวเราสิว่า
ไอ้สดคนนึงเขาห้าเลย
<laughs> อาดากัน คุณแม่อย่าพาอย่าด่ากัน
มันไล่สวนมันจะว่า
ได้
มันจะบอกคนมวนบ่ได้เด้
เฮาเอาบุญเฮาเอาบุญ
ไล่สวน ผมว่าผมว่าจะว่าอันก็จะว่าว่าแต่ว่าผมมวนไปนั่งมันจะไล่สวนผม
<laughs>
โทรไปก็ได้แต่จะว่าแม่ก็เห็นวันเสาร์อาทิตย์เอ้า ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์กูหัน
มันก็ไป
เฮ็ดแต่อันนี้บ่ครับ
แต่ว่าพูดนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดส่ำนี้บ่เฮ็ดเฮ็ดมื้อเดียวนี่บ่
บ่เฮ็ด
บ่ว่าเดี๋ยวเขาแม่มาไว้ก็มีแต่ว่ามันเฮ็ดคนเดียว ไปไม่บอกได้ของมาเด้อผู้คน
เราบ่ทันแล้วเวียกครับเดี๋ยวเราก็มาดอก
หมู่นั่นล่ะ
อืมเราก็มาฮอดก็ว่าแล้วแล้วบ่ก็สิว่าซั่นล่ะ
แม่ว่าสินึ่งเขาไว้ก็เลยว่าเฮ็ดลวดเลยเป็นว่าเนาะพวง
ครับ
เออ
เขามาเสยแล้วหันเพิ่นเขามาตื่ม
เอ้ยครับผมไปเฮ็ดงานกันบัดทีนี้ ครับผม